เออ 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 น้องเห็นพี่ที ทำไมกูเห็นแต่ของน้องกูไม่เห็นของตัวเองอะ ไม่หยุด มันคืออะไรอ่ะสัญลักษณ์อะไรอ่ะสัญลักษณ์เสรีภาพเหรอ family เหรอไอ้เหี้ยแล้วพี่เป็น CEO พี่กดได้เหรอ
ไม่ได้พี่ CEO กดไม่ได้
ทีมเต็มเลยด้วย
ว้าวเหี้ยรถชน
ตังมาพี่เอาตังมา
แล้วศพกัน
แทงแม่งเลย เชี่ยเชี่ยว้าวแทงแทงแทง
ชั่วโจรชั่วอ้าว
เหี้ย stat แม่งอ้าวก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำให้ทุกคนนั่นก็คือร้านคุซันบริการเติมเกมราคาถูกซึ่งส่วนตัวผมรู้สึกว่าร้านคุซันเนี่ยเป็นร้านที่ถูกมากๆร้านหนึ่งในตอนนี้เลยนอกจาก Valorant เนี่ยก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกด้วยเช่น Genshin Impact ROV PUBG Mobile แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายเลยแพ็กเกจของทางร้านเนี่ยว่าถูกแล้วใช่ไหมแต่ถ้าใส่โค้ด RINN10 หรือว่า RIN10 เนี่ยแหละก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีกตั้ง10 บาทซึ่งใช้ได้ทุกแพ็กเกจแล้วก็ทุกเกมด้วยนะเชื่อปะล่ะไม่เชื่อก็ลองกดลิงก์ใต้คลิปดู
เฮ้ย
เยี่ยหมูเด้งของโลก
เฮ้ย
Bro, what do we want to do?
เดินมาเด้ากูเฉยเลยหมูเด้งยี่นี่หมูเด้าเลย
โอเค
มึงดูไอ้เหี้ยหมูเด้งข้างหลัง
I don't have IG, so I can't text either way.
What you got there?
ขอไอจงไอจี
Nothing at the moment.
Oh yeah, I forgot. I would just say my number out loud.
Rich guy, rich boy.
Yeah, no.
เสียงไอ้เฮียนี่เป็นโคตรเท่เลยวะ
เอาโดน
ไอ้เหี้ยเสียงเพลงดังยังวะปิดตรงไหน
เอากด ready แล้วเอา
มาแล้ว
เอากูรุมแม่งเลยแล้วกันไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครปาระเบิดวะ เฮ้ยอย่าดินี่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 
เฮ้ยช่วยกู
ว้าเหี้ยกากกู เอาเฮ้ยเออ
อย่าฟังอย่าฟังอย่าฟังเออ
เข้ามาดิ
มา เฮ้ยเฮ้ย
เอามาหนึ่งสอง
เฮ้ย เหี้ยนี่ เ
ฮ้ยไอ้ยังเด็กน้อยมันอยากเล่นด้วย
โอ้ยเพื่อนเล่นดีน้อง
เออกด เออไม่ผ่านในควาย
แพ้แล้วน้องไม่มีคิวเราแพ้แล้วกูหาใครไม่เจอ
โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยหาใครไม่เจอเลยเจียว
ฆ่ามันเร็ว
แต่ทำไมคิวมันเยอะเลยแต่หมัดแม่ง
ไม่รู้แหละเฮียกูกากหมัดแล้วไอสัตว์ กูกากหมัด กูกากหมัด
โอ้ยเดียว
ไม่เฮีย
เอ้า
อะไรอ่ะ
แมทฟาว
ตึง ตึง ตึง
เออใครมันวิ่งวะ
เอ้า
ไม่รับ player แม่มึงสิเอาแมทฟาว
ยี่ติด loop แล้วมันจะเจอได้ไงถ้าไม่มีคนเล่นเราเจออะไรวะ มันหยุดยังไงกูกดหยุดไม่ได้กูกดหยุดไม่ได้มันไม่มีปุ่มหยุดไอ้เหี้ยเกม
เอากูติด loop แล้วไงเหี้ยแค่มาเพื่อต่อรอง
อุ้ยโอ้
โอ้เวลไม่ใช่เหี้ยอ๋อใช่นี่ว่าโหปืนแดงๆไง
โอ้ยโดนระเบิด
เอ้ยทำไมกู
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
นี่นี่นี่หน้ากูหน้ากู
Thunderbolt Thunderbolt Thunderbolt
สวย เฮ้ยเฮ้ยคุยคุยขวาขวา
เฮ้ยมันขวาหมดเลย
โอ้ยมันปืนเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แม่ง AFK มันออกมาแล้วคนหนึ่งนะ
อย่าหมัดเลยหมัดรุ่น
นี่นี่นี่หน้ากู
หมัดหมัดหมัด
มัดมัดมัด
มัดมัดมัด
รุ่นหมัดรุ่น
แกล้งเด็กน้อยจัด
เชี่ยนี่มีกดแรงป่าวะ
แมทฟาว
เฮ้ยหาห้องโคตรไวอะไวกว่าวาโลอีก
โอ้โห
เหี้ยมันเล่นมือถือกี่คนวะเนี่ยแม่งมีจอยด้วยไอ้เหี้ย
โอ้โห
เหี้ยแต่เจอพวกกูเมาส์คีย์บอร์ด
พวกกูคอมสี่เครื่อง
แบบเว้ยเดี๋ยว
เฮ้ยแม่งมีระเบิดไฟด้วยสัตว์
อ๋ออยู่บนต้นไม้ อยู่บนต้นไม้สวย
บรร้องเลยเด็กร้องแล้ว
ใช่เหรอ
เหี้ยมันออกมันเจอแต่คนออก ซ้ายตัวนึง
ข้างหน้าผมตัวนึง
โอ้ โว้
ไม่มีแต่เด็กเล่นนี่หว่าเกมนะ
ก็มันสอบ9 ขวบขึ้นไอ้เหี้ยเอาอะไรมากวะกระสุนมันตรงไป
เฮ้ยกูพิมพ์ easy แล้วมันขึ้น well played วะไอสัตว์เกม
เนี่ยเราป้องกันไอ้พวกเด็กเหี้ยด้วย
เฮ้ยขอเจอช่ำๆดิเฮ้ยคอมสี่เครื่องเลยวะเหี้ยแม่ง
เฮ้ยมาละไอ้เหี้ย
จริงอะ
พี่ผมอยากได้เมาส์ Logitech G Pro แบบนักแข่งอ่ะผมอยากได้แผ่นรองเมาส์ Artisan แต่งบไม่ถึงอ่ะพี่คงต้องเก็บเงินอีกนานเลยอะดิไม่เป็นไรน้องแต่เดี๋ยวนี้เขามีของที่มีคุณภาพใกล้เคียงกันแต่ราคาถูกกว่ามากเลยนะร้าน JZR เขารับให้คำปรึกษาเรื่องจัดคอมแนะนำ gaming gear ต่างๆฟรีและยังช่วยหา gaming gear ดีๆในราคาถูกกว่าร้านทั่วไปได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังสามารถเข้าไปดูกันได้ที่เพจ Facebook JZR หรือใน Shopee ก็มีนะ
ไหนกูขอลองหน่อยของจริงเป็นไง
อู้มันระเบิดมาเอ้า
ระเบิดมา
หลังมึงอะแฟง โอ้มันสไลด์โอ้โห
โอ้ยหาไม่เจอหาไม่เจอ Terrible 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 ต่อยแม่งเลย
85 85
หลัง
โลแล้วโลแล้ว
โอ้
นี่ไง
ดัน
มีตรงกูตรงกูตรง
เฮ้ยมันกระสุนหมด
ตาย
เ
เออ ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
โอ้ Terrible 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 ต่อยกูต่อยกู เฮ้ยข้างบนหัวโอ้
บนหัว
เขี้ยมรอยยิงเลยเหรอ เฮ้ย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  Terrible Terrible Terrible
นี่ไงเฮีย
เฮ้ยหน้าเราอะแฟง อ้าวแฟงด้วย
กูหมัดไปต่อยแม่ง
โอ้เสียงปืนมันดังกลิ้ง
โอ้ย เป็นไงนักหมัด
ล่วง
ต่อยมันต่อยมันต่อยมันเออ พวกปืนพกเนี่ยดูมีภาพอยู่
เฮ้ยกูยิงใครดีวะไอ้เหี้ย
โอ้ยโลโลโลตัวพี่
นี่ไงกูต่อยคู่
Toxic เหี้ย report toxic behavior เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โคตรเจ็บเลยเหี้ยโดนควยเฟกัน
อุ้ยมีเดียว โดนแล้วพี่
ขวาขวาหลัง
ไปกี้โซโซ
เอาเลื่อนแม่งเต็ม
มาเออ
โดนเด็กเล่นเนาะ
โอ้ยเหี้ยปืนพกเข้าหัวรัว
ข้างบนข้างบนข้างบน
เหี้ยนี่มั่วจัด
เฮ้ยมึงยิงกันเอง
ฮ่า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  easy
ขยายควาย
เกมแม่งสุดโหดเลยวะ
เฮ้ยแฟงถังขยะแม่งมีปืนให้เลือกด้วย
ว้าวเธอเลยบ้า
เฮ้ยผลดอเบอร์
ทำไมมึงบางจังวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยอาบอะไร
มึงเล่นเป็นไหมเนี่ย
นี่มึงต้องอาบเดี๋ยวกูลองไม่อาบดู
กูได้อาวุธมันวะ
เฮ้ยแล้วมึงจะรีบฆ่ามันทำไมล่ะมึงเหลือให้กูฆ่าสิ
เอาไอ้เหี้ยมึงตายปุ๊บมันก็ตายเลยยังโง่ชิบหาย
ควาย
มึงไม่อัพเลยไอ้เหี้ยเล่นโง่โง่
อัพเลยแจ้สัตว์ มึงช่วยกูดิมึงไปไหน
เอากูอัพอยู่
เหี้ยดูกูไม่ได้ ไม่รู้อ่ะกูกินผลเยอะหนึ่งมาแล้วแฟงพลังแบบมอส
เหี้ยพลังช้างเย็ดอ่ะเหี้ยเดอะฮักต่อยกู ไอ้เหี้ยยามาแล้วสีมันเหมือนหญ้าสีมันแบบชมพูแก่ หญ้ามาช่วยแล้ว นี่ไงก้านกล้วยภาค3ไอ้สัตว์ช้างกระโดดขึ้นเรือนี่แหละไอ้เหี้ย โอ้ยเรือจะแตกเรือจะแตกไหนลองกินผลยีราฟ กินกายร่าง ฮ่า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  โอ้ยโอ้โห ยีราฟเต้นบีบอยเฮีย เฮ้ยมันค่อนข้างจะโง่เลยนะ
โอ้ มาดูเร็วดูเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นใครอะนั่นน้องซีล่านี่เฮียเฮ้ยมา อีไง
เฮ้ยทำไมมัน skill กูกดมันไม่ติดวะ
มันเป็น skill จับเว้ย นี่ไง
ไอ้ควยแม่งกูทำไมไม่ได้ตีเลยวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยที่เด็กไอ้เหี้ยที่มาต่อควยเอ้ย เกมควยแล้วโอ้โห แม่เหี้ยเลยตายแล้วไงไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้ควายมันลุมกูแล้วเนี่ยช่วยกูทีช่วยดู โอ้
เออกูโดนด้วย
โดนตีใครกันเนี่ย ไอ้ตายแล้วโอ้ยไอ้เหี้ย
อ๋อกูยืนนิ่งเลยขยับไม่ได้ เอามันเพื่อน
ไปหาแม่งเลยไอ้เหี้ยมาดิควายโง่ นี่กูบล็อก ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
เออเอาแม่งงี้
อาหนี
เว้ยหน้ากูโคตรเกาหลีเลย เฮ้ยกูต้องมา
จริงเปล่า
push up ในเกมด้วยเหรอเนี่ย อ๋อกูวิดพื้นเป็นลม
มันพี่หรือเปล่า โอไม่น่าใช่
พี่ชุดเขียวอะ
เอาแล้วอยู่ดีก็ล้มคืออะไรเฮ้ยเหนื่อยด้วย
เอาเหนื่อยโอ้ยอย่าวิ่งลืมดู stamina
ต้องไปลอง
สมบัติไหมสมบัติไหมยึดแม่
เฮ้ยเอาละเอาละเอาละ
อยากลอง360ของโซวี่ ว่ามันจะแบบ ลองจะสองได้
เฮ้ยน้อง sit up เหี้ยอะไรตรงนี้
น่าจะท็อปหน้าจอเดียวกัน
เหนื่อย
ดู อ๋อถ่ายรูป
accessory ผมเยอะแล้วพี่ เอ้ยวิ่งไปกินไป
เออ
กระโดดมา
กูล้มกลางถนนไอ้เหี้ยไม่ถึงจุดอยู่แล้วไอ้สัสอ่ะทีนี้กูสามารถทำ push up ได้ยัง โอ้โห หมดหลอดเลยน้องกดทีเดียว <laughs> เราใส่ชุดเกราะอยู่อะน้องมัน push up ไม่มีแรงอะลองดูดิ ถ่ายรูปเลย
เฮ้ยลงเลย
ซื้อชีสเบอร์เกอร์มั้งสิว่าแต่มันชีสนี่หว่าเหี้ยแดกไก่ยังดีกว่าลอกหนังออกพูดแล้วหิวเลยว่ะวันนี้กูเพิ่งกินไก่ทอดไป3น่อง ค่อนข้างจะแซ่บเลยแหละ เอ้ยมึงขำเหี้ยอะไร พูดเหี้ยอะไรก็ตลกไปหมดเลยกูดีเดี๋ยวไมโครโฟนมันคือซื้อที่ลู่เลยเหรอ
ผมแบบล้มแต่อันนี้มันคือวิ่งแบบไม่สน stamina เลยนะพี่มันจะไม่หยุดให้อ่ะ
อ้าวแล้วเราจะล่วงไหมอ่ะ
ก็ตามสภาพที่พี่เห็นผม
เอาแล้วกูต้องกด เหี้ยเกือบมีหรือว่ามันใช้ strength เราวะ ในการกิน stamina
ไม่แน่ใจเราต้องดู stat เรา
เฮ้ยนี่ไง
แล้วทำไมเหี้ยอะไรกันอยู่ ลืมดู stamina
มาดิสัตว์มาดิสัตว์นี่
โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮีย Let's start โอ้โห
โอ้โห โอ้โหมึงยิงตรงนี้เหรอ
กลางปีกบิน ใครยิ้มอยู่ข้างหลังวะ ให้ตากาฟโล
โอ้โหไม่ท่าอย่างนาน
ตูม
อ๋อ
มึงบ้าหรือเปล่า เตะมาเฮ้ย
เอาเขาตีนเจ็ด
ส่งดีจัง เฮ้ยดูมันต่อบอลวันทู
เจ็ดหลัง
อ้าวมาแล้ว
มาดิมาดิแน่จริงมึงมาดิ แน่จริงมึงยิงกูดิ โอ้โหเฮีย น้องอ้ำไอสัตว์มึงดูชุดมันดิแม่งกอดคอกูซะด้วย
มีแต่เรื่องน่าสงสัยโอ้โห
ตูม
จะเปิดแล้วเหรอ
มันเปิดท่า โอเคเอาอีกแล้วไอสัตว์
เอาแล้วตรงนี้จริง
เฮ้ยมึงดูกูยืนดิ
โคตร
drive ปุ้ง
เข้าเลย
ฮะ ฮะติดกับด้าน
โล่ง
พาดพาดพาส
โอ้ยควายเอ้ย
โอ้
โยนเข้าใส่ตี
เหี้ยโง่จัด
Thank you
โง่ไม่โง่จัด
ผมเองแล้วพี่ใครตอนนั้นน่ะ
ต้องห้ามเองเหรอ
เฮ้ยตัวเพิ่งเกิดโอ้โหไม่มีออร่าด้วย
Dragon Dive เอ้า ยังแม่งตีลังการับลูก
โอ้ อุโซโบไก
แล้วทำไมบอลมาอยู่
แล้วทำไมบอลอยู่ตรงนี้วะกูโม่งแม่งเลยเหี้ย เอาดิเอาดิ
พี่เจดได้
โอ้ย
การบอล
กระโดดโอ้สวยเพื่อนไปฟังอยู่หรือเปล่าจ่าฟรีคิก จุดบอดนะ
ในคอดูสิ
ปานวารี เอ้าจุดเหตุจุดบอดเลย
เหี้ยจุดบอด
ไม่กอดคอคนนั้นเลย
ไม่เอาไม่เอากูกอดมึงดีกว่าเพื่อน
ใส่โค้ดไม่ได้
นี่คือบาโล่ใช่ไหม
บาโล่พี่ เฮ้ย
เอ้ามันส่งให้กูเพื่อที่จะแย่งกูไอ้ควาย
บาโล่ของจริงไง
เฮ้ยควายตีไม่เข้าไอ้เหี้ยบาโล่คุยอะไรเนี่ย ส่งมาเพื่อน ส่งมา
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย บาโล่เหี้ยบาเลียเนี่ยนะ
กูเองอ่ะไอ้เหี้ย
ยิงเฮ้อโอ้ย โว้ย
กูสงสารทีมมึงว่ะอุ้ยเกมวิ่งโคตรไวเลยยิงโกตัวเองแม่งเลย Activate flow Are you ready ขาขวานายพร้อมหรือยังโอ้ยขาสั่นขาสั่นขาสั่นมันสั่นซีด
โอ้ยแล้วใครตามก็ตามไม่ตามอ่ะ
ตุ้ม
กูมาแล้ว
ผมว่า stamina มันหมดแล้ว
เฮ้ยมันเลี้ยว
เข้าเหี้ยโกโง่โกโง่
ทำไมบอลไปนู่นวะ
เฮ้ยอะไรน่ะ
เอ้า
เอา
อะ
ไอ้โกโง่
กูถึงบอลมันก่อนอ่ะ
จ่ายเธอไอ้ควายเลี้ยงอยู่นั่นแหละเย็ดแม่ นี่ดูกูจ่าย
อุ้ยมันล้ม เอาอะไรไอ้นี่ยืนอยู่ด้วยทำไมเนี่ย
ที่มายืนทำอะไร
โอ้มันอยู่ข้างหลัง ยิงกูดิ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  ยิงกูดิกูโดดถูกทางแล้วไอ้เหี้ยเกมขยะ
โอ้โห
ก็โดดไปแล้วอ่ะมันไม่กันอ่ะทำไงอ่ะเกม
เฮ้ย
ไอ้ควายลีลามาก
ส่งให้ใครวะ
เฮ้ยพร้อมหรือยังขาของฉันอุ้ยมันสั่นมันสั่นไป
เฮ้ย
แล้วยิงยังไง
ไม่เข้าเอาไม่เข้า
ไอ้ควาย
ว่าแล้ว
ไอ้จะเลี้ยงเข้ากู
อันนี้มันทะลุอ่ะ โอ้โห
เฮ้ยตรงนี้เลย
เฮ้ย
เมื่อวานนี้ไอ Rinn เป็นหมอกอะ
เข้าไหม เฮ้ยเขาเปิดปีกวิ่ง กูก็มี
เอ้า
เอา
เอาบอล
เฮ้ย
อยู่นู่น
โป โปหาพ่องเฮียฟุก
เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงจะโปหาพ่อง
เฮ้ยแล้วเข้าเลย
โอ้ยควายเอ
โอ้โห้
ย
โรนัลโด
มึงจะโปหาพ่อ
โปหาพ่องไอ้ควายนา
บอททำอะไรสักอย่าง
เฮ้ยเกมเฮียอะไรเนี่ยไอ้คุยฟุกยังกูเจอนอกจอกูจับมึงล็อกคอเด็กเลโก้หัวร้อนปัญญาอ่อน
นี่
ตัวขาด
อ่าควันดำมาแล้ว
นี่ไงตัวมึงก็ขาด นี่ไงขาหัก กูส่ง โอ้ยควายเอ้ยส่งให้แล้วมึงไม่เอาแล้วมึงแหลกโอ้แหลกยังจะเล่นอย่าไปส่งให้มันแหลกไอ้นั่นน่ะ โอ้ย
โอ้ย
โยนงาน
เออลม
เฮีย ห่วยแตกจัดโอ้ยทีมกูไม่ไหวสักคน ส่งมา
โอ้
คืนหลังคืนหลัง
ส่งมา ไอ้ควาย
เฮ้ยเฮ้ยเอา อ๋อมันจะใช้ท่ามันเลย
อ๋อ กดหมดเลยเหรอ
อ๋อ
อ้าวอ๋อโอเคถอยถอยถอยเอามุม
เดี๋ยวใครพิมพ์ไว้สัตว์ ทะลุโกยืนงง
เออ
เนี่ยแหละ
โอ้โอ
ไปมองโอเคไอ้ควายกองหน้าโง่ๆอันนี้กูเองเลยแหละทั้งหมดอะ
ไอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ขา โอ้ เขาให้มึงเล่นด้วยไหม
เอ้าเหลือแต่ไก่
โอ้ โอ้เหี้ยส่งติดโอ้
กูออกเกม
เอา โอ้มันเพิ่งเข้ามามันได้เหรอ โอ้โหเฮีย
ใครวะเนี่ย ซาเอ
น่าจะ โอ้
อะไรซาเอ
เอ้ามึงรับได้ไงวะ
ไม่รู้กูยืนอยู่เฉยซาเอแม่งกากจัดอันดับ2เฮียกองหน้าอันดับ2
หลัง
กองหน้าอันดับ 2ไอ้นี่กองหน้าอันดับ2แล้วมันเลี้ยงเล่นหาแม่มันเหรอวะ
สวย
ว้ายไอ้ควาย
เลือกคนนี้
พ่อตายเหี้ยอุ้ยไอ้พ่องตายเฮ้ยมันเป็นไมค์ในเกมป่ะมันเปิดไมค์ในเกมป่ะเมื่อกี้มันมีเสียงว่าพ่องตายเหี้ยตอนกูแย่งบอลมันมา
เอาเปิดไมค์ด่ากูเปิดไมค์ไงวะ
โอ้ เอา ซ้ายบน
มึงบ่นคุยอะไรไอ้เหี้ยหลังพ่อมึงตายเหรอไอ้สัตว์ฮะไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรอินเหรอไอ้สัตว์ฮะไอ้ควายมึงเบียวการ์ตูนเหรอไอ้เหี้ยฮะเป็นเหี้ยอะไรสัตว์คิดว่ามึงอยู่ในโลกการ์ตูนว่างั้นไอ้สัตว์มึงคิดว่ามึงจะยิงแฮตทริกยิงแล้วพ่อแม่มึงภูมิใจมั้งไอ้ควายวันๆแม่งนั่งเล่นแต่เกมไอ้ควายเหี้ยเกมเหี้ยอะไรไม่รู้ไอ้สัตว์เกมเตะบอลโง่ๆปัญญาอ่อน
ไอ้เหี้ยกูลงสนามเลยเหี้ย
เสือกโง่คิดว่ามึงเป็น main character ว่างั้นไอ้สัตว์ ไอ้ควายไอ้เหี้ยมึงภูมิใจไหมไอ้สัตว์ฮะไปบอกแม่มึงนะไอ้เหี้ยว่ามึงชนะอ้าวมึงเป็นควยเลยฮะไอ้สัตว์มึงเอากูปะฮะไอ้สัตว์หลังเหี้ยครึ่งทางไหมไอ้สัตว์เจอกันได้ที่บังกลาเทศ
กูมีพลังอีโก้ ปุชิง
เอาเลยพี่
เรียบร้อย
อ้าวถ้ากูบั๊กเลยเอากูยังบั๊กเหมือนเดิมอัปเดตแล้วยังเหมือนเดิม Big Bang Drive เดินไม่ได้ ทีม
โอ้ แม่งยังไงก็เข่า
กูขยับแต่อก
เหี้ยปัญญาอ่อนโดนกูรอบนี้แหละ
กู activate flow
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาปอน
บอลหาย
เฮ้ยยิงไม่ได้
เอา อะไรไม่น่าหมดเปล่า
เอากดพิษ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอา
เอาหมดเวลา
เหี้ยแกงสามชาแม่งหม่ำเท่งโหน่งอยู่หน้าประตู
ไป ยิง
เจอกู
เอาให้ได้นะไอ้สัตว์
ตีลังกายิง
อุ้ย
เฮ้อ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 บิ๊กแบงดูรู พี่ไม่รู้
ประตูปีไหม
พี่ยิงใส่ประตูตัวเอง Driver โป้ง
พี่พิธา
เฮ้ยมึงยิงไปไหน ห้องครัวนรกเนี่ย เจ๋งแน่
เจ๋งจริงนะ
เฮ้ย กอร์ดอนแรมซี่
เฮ้ยโคตรตื่นเต้นไหนเฮีย
ในเวลาร่วมงาน
หวัดดีอวตาร
กี่วัตถุดิบพี่
วัตถุดิบ
แม่งมีแต่บักว่าวปะทองเฮ้ยมึงลอกมันดีฝั่งตรงข้ามอ่ะ เฮ้ยหั่นหอม หั่นหอมใหญ่ใส่มะเขือเทศแม่งไม่มีศิลปะเลยไอ้เหี้ยที่แม่งไม่เคย
มันเลือกไม่ได้ มันเลือกความกว้างไม่ได้
เฮ้ยแม่งเสิร์ฟเนื้อดิบเลยเหรอซอยจูอีสาน
เขากินดิบกัน
เฮ้ยพี่ได้ที่สอง
เฮ้ยเฮียซอยจูแม่งของจริงว่ะ
แล้วกูแพ้ได้ไงอ่ะ
มันนับคะแนนรวม
โอ้ยเออมึงออกไป มึงออกไป แล้วมันให้กูเอาไปทำอะไรวะเนี่ยไอ้เนี่ย
บนข้างบนนะ
ไก่ไก่เอาไก่ มาละ เจอเพื่อนกูจะโชโชโช
เอามาเซียกับกระทะ แล้วต้องให้มันเต็มพอดีไหม มันบอก no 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 แล้วเนี่ย
ไก่จะไหม เฮ้ยจัดจานเฮียอย่างช่ำชองเฮียเพื่อนกูเสร็จไวครับไอสัตว์สองคนนั้นแม่งยังไม่ทำเฮียอะไรเสร็จเลย
เอ้ยมันมีอีกมึงวิ่งไปถมถุยเลยสัตว์
โอ้ย
หั่นหอมใหญ่ใส่มะเขือเทศ เอ้าทำไมมันต้มไม่ได้โอเค ต้ม ต้องแค่ให้เขียวเหรอ เนี่ย
มันก็หลอดพอกัน
อ๋อบวก10โอเคเขียวมันจะบวก10 fry fry you need to speed up
เห็นไหม
So raw, it's still mooing.
อ้าวไอ้เหี้ย is so raw แม่มึงใส่นานก็ว่ากูไอ้หน้าหนังสัตว์
เฮ้ยทำไมทำเยอะจังไอสัตว์
ลายใหญ่แล้วรอบลึก หั่นครับ
เจเค
ต้องเขียวแบบเยอะๆพี่มันน่าได้เยอะเขียวเป็นใหญ่ไม่นี่ไหม
Oven cook มันต้องตื้อๆแล้วค่อยเอาออกเว้ย
คุณตกรอบละ
ชิบหายแล้ว
เอื้อมันได้คะแนนน้อยจังเอ้ยพวกมึงทำเหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งอย่างโง่ไอ้เหี้ยสองตัวนี้แม่งโคตรโง่มึงออกไปรายการสองคนพร้อมกันเลยก็ได้กูเองอะรายการเนี้ย
มึงทำเหี้ยอะไรกันวะเฮ้ยปั้นดินน้ำมันให้แดก
ออกไป
พูดแต่จูฉีกันอีเกิลอีบอย มาครับเมนูแรกทูน่าทาคาคากิ
มาเลยกูเซียนละกูรู้ระบบละ กูวิ่งขึ้นมาบนครัวเลย นี่ตื้อๆแล้วกด ตื้อๆๆๆๆเรียบ
เอาไหนอะ
The winner of this season of Kitchen Hell Kitchen Roblox กูเองไอ้คูเฮียกูเล่นเป็นทีมอีกแล้วไอ้สัตว์ทีมกูโง่ปะเนี่ย
โอ้เต็มอะ เหมือนว่าทำเร็วสุดมันก็ได้นี่ด้วยใช่ไหมได้คะแนนทำเร็วแล้วก็ทำดี
ไป
ต้องเร็ว
มาแล้วเพื่อนกูไวสุด
Blox Fruits 33571
ไอ้เหี้ยไก่ตัน Blox Fruits
147กูเยอะสุด
เฮ้ยไอ้ที่เฉียดหนึ่งแต้มแม่งเกือบโดนทิฟฟานี่อ่ะ
เอ้าทำไมกูอยู่ฝั่งนี้วะ ต้องใช้ยากเหมือนกันเนี่ยต้องเป็น ติดติดติดทางมาใช้ของว่ะแม่งไม่ชินฝั่งนี้
ไม่มีบ่น
ทันไหมวะ กดไปแล้ว แล้วไอ้นี่ใครวะไอ้เหี้ยมายืนดูทำเหี้ยอะไร
Ladies and gentlemen.
Yes two
พิมพ์ได้เลยพิมพ์ได้เลย
Easy man.
Next time, but please.
มอสซี่